ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม แค่ขอได้บอกว่าฉันผูกพันเพียงไหน ก่อนจะใกล้กัน อยากบอกให้เธอฟัง ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม แค่ขอได้บอกว่าฉันผูกพันเพียงไหน ก่อนจะใกล้กัน อยากบอกให้เธอฟัง ว่ารักเธอ
ไปกันเถิดนาง รำแม่ใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแม่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยเอ่ยเก่าเอ่ยน้อยหรือแม่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
สองสาวนี่คือใคร
เนี่ยกรรมการอยู่ที่นี่สองคนนะ
ใครอะ
ตั้มด้วย แล้วก็
เดี๋ยวเราจะ after and before นะ สวยมากค่ะ
ใต้สะพาน พอเห็นปั๊มใช่ป่ะเธอเข้าคู่ขนานแล้วก็ย้อน
โอ้ย ใช่คุณครูตุ้มมาเองใช่ไหมคะ วันนี้คุณยายครูมาเองเลยนะคะ เหมือนมากเลยใช่ไหมนะปั้น
ใครคะหนูไม่รู้จักค่ะ
คุณยายครูตุ้มไง เศรษฐีนีแถวแถวเขายี่สานน่ะ
ตื่นแล้วก็แต่งหน้าแต่งหน้าค่ะ
ยิ้มค่ะ ดีเร็วเข้ามา ยิ้ม
แทนจากหก จับไว้อีกมือ ต่ำๆ
อันนี้การแสดงเด็กหรือการแสดงนี้นี่คะ ไม่ใช่สิบสี่วันสิบสี่เมษายนผู้สูงอายุนะคะ
แหม นั่งแล้วก็ยืดขา
ตอนตอนที่ขับเข้ามาที่ตามคุณแอนมา แต่แต่บ้านมันเหมือนบ้านมันเหมือน
อาหาร
อะไรมีไปชา
บอกกับไม่อยากให้แม่แต่งหน้า
ไม่ใช่
รับเร็วใช่ไอ้การปูไหม
ฮัลโหลการพูว่า
อ้าวนี่ไงเนี่ยของฝาก
นี่ไงของ
แม้เส้นทางมืดมิดไร้แสง ส่งต่อถึงสิบราชกุศล
เฮงๆรวยๆค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ เอฟ ซี
เนี่ย
ใครหยิบอะไรไปมาเก็บใช้ได้ไม่ห่วงแต่ขอให้มาเก็บเข้าที่
เดี๋ยวจะเก็บไปนี่ไว้ก่อนเราไปใส่ข้างในมันพายก ทางเอากันนะ
โทรศัพท์แม่ทิพย์มันจะแตกแล้ว
เดียว
เอาไว้
ห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
ส่งชุดนั้นของเรา
ไม่ใช่
ตัว
โอ้เจ็บเจ็บ
คุณป่านยังไม่มาเลย
อ้าวมินก็เลยไม่ได้ทำโอ้ยมินเอ้ย
พี่ไม่รู้ไง
อ้าวแล้วมินมันขับมาเองไม่ได้หรอ
ก็
มันจะขับมาเองแต่แบงค์บอกว่าไม่ต้องขับ
ให้ไปรับ
เออ
นางมิน
ไม่งั้นเอามาด้วยแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วอ่ะไอ้พวกน้องๆก็พูดกันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องไปทำคศห้านะ
หนูเป็นสมณะขาค่ะ
เราก็เลยมาเฉพาะแค่วันนี้ อยู่หลังเพชรพลอยไว้เยื้องเพชรพลอย
อ้าวยังไม่ได้กินอีกเหรอ โอ้ไข่ฮ้อห้ามไว้เนี่ย
โอ้ย
ยังไม่ต้องหยิบค่ะ
ไปไหนอะ
ไปไหน ไปที่ไหนอะไม่ยอมไปกินข้าวกินปลาไปเลี้ยว
ทางนี้
จะตรงไปไหน
ขวาใช่
เอาฉันนำขบวนไป เดี๋ยวกันในใจไม่ถึง
ใช่เลยอ๋ออันนี้เหมือนทำ พี อาร์ โปรโมทร้าน
แหม่ห้อยเลย
กัดช่างภาพกูได้
พี่ออกเอาอันน้อยๆเลย
แต่ละคนเน่เน่เน่
อุ้ย
ขอเดินออกไปจากกล้อง
รอแป๊บนึงนะคะลูก